โอ้ มาดูเจ้าวอลโว่ครับลงบ่อนะนะครับ กำลังลอกอยู่นะครับลอกหน้าดินนะครับตั้งคันนะครับ ฝั่งนั้นก็แทรกเตอร์กับรถไถ ดันเสียงกระหึ่มเลยนะครับ มาดูงานฝีมือกันนะครับงานแมคโครบัดเนี่ยนะครับกับวอลโว่ อี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ บี แอล ซี นะครับ พี่เวกำลังลอกอยู่นะครับตั้งคันเนาะนี่ครับลอกดิน ฝนตกครับดินติดหมดเลยดินโคตรเหนียวเลยลื่นเป็นลื่นนะครับลื่นสุดๆตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะครับนี่ มาดูงานลอกนะครับพี่เวกำลังลอกเนาะ ลอกหน้าดินครับตั้งคันนะครับ เป็นวังไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวแทรกเตอร์นะครับรถไถดันเองนะครับมันก็ฝั่งโน้น เสียงกระหึ่มสุดๆครับวอลโว่ ดูการเดินการยืนนะครับแนวนะครับนี่ เวลาเขาลอกเนาะตั้งคันตั้งดินนะครับตั้งคันบ่อ งานบ่อกุ้งครับ ไม่หยุดกันนะนะครับฝนตกตอนแรกคิดว่าจะหยุดนะครับนี่ โอ้โหสลัก สลักโคตรแจ๋วครับพี่น้องไม่มีหลุดไม่มีขาด ดูสลักอะ ดูสลักสลัก นู่น สลักสั่งทำพิเศษครับ อืม แต่ขับได้เบามือมากนะครับขับได้นิ่มมากนะครับต่อให้สลักจะ รถเมื่อกี้จะหลวมนะครับแต่ระดับอาจารย์เขาขับกันเนาะนะครับ รถค่อนข้างนิ่มนะครับค่อนข้างเงียบเลยนะครับ ขับแบบนี้รถอยู่กันยาวๆครับ ดูการเดินการยืนกันแนวนะครับเนี่ย กำลังจะขึ้นชั้นที่สองเนาะชั้นแรกเสร็จแล้ว ไม้จิ้มฟันก็อย่าลืมนะครับดินเหนียวมากครับดูให้ดูจากการติดแท็กเด้อพี่น้องนะครับ คลิปนี้เรามาดูความรู้กันบ้างนะครับบัดนี้นะครับ ไอ้สายวัยรุ่นลุยกันดันกันมั่วหมดแล้วฝั่งนู้นนะครับอันนี้สาย สายอาจารย์นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เหนียวสุดๆครับ ฝนก็มาดีซะเหลือเกินปีนี้ เสียงเครื่องนี่ดังมากนะครับไม่ใช่ดังนะหมายถึงว่ากระหึ่ม ดูสภาพครับรถน้ำเค็มนะพี่น้องนะครับดูไอ้อาร์มนะครับโน สนิมกินนะครับพี่น้อง อยู่งานนากุ้งครับ ดูการยืนของพี่เวทเนาะนี่ เวลาลอกหน้าดินลอกอะไรนาก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้แหละพี่น้องนะครับได้ความรู้ไปด้วยนะนะครับ แนวการยืนนะครับเนี่ย เวลาพี่ๆเขาลอกนะนะครับ ตรงคลิปครับ จำไว้เป็นอ่า เรียนรู้ได้เลยนะครับเวลาไปลอกดินนะครับหน้าดินอยู่ภาคอีสานนะครับเนี่ย เวลาพี่ๆเขายืนแนวการยืนนะครับเนี่ย เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะนะครับ รู้เลยว่าแนวการยืนยืนอย่างนี้ครับเนี่ยยืนแล้วก็ตัก ลอกบางๆนะครับ ไอ้ลอกนี้ไม่ต้องเน้นสวยนะครับเพราะแทรกเตอร์เขาจะมาดันอยู่แล้วนะครับแต่เอาบางๆพอนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวแทรกเตอร์เขามาจัดการเองนะครับพี่เวกก็จะขึ้นไปโน่นนะไปเหยียบไปอัดไปบดอีกแล้วนะครับโน่น โอ้ขนาดมุ้งกีรวมนะนะครับ ขับนี่ไม่ได้ยินเสียงมุ้งกีเลยนะครับ กับทีมงานกำนันม่อนเนาะนะครับงานทำบ่อกุ้งคันบ่อครับ ตั้งขุดหลุมเลนด้วยนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นฝีมือการขุดหลุมเลนขุดบ่อนะครับของทีมงานนะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับขุดกลมๆเป็นทรงกลวยนะครับแต่ตอนนี้เราดูงานคันบ่อไปก่อน ฝั่งนั้นวัยรุ่นครับเสียงระเบิดระบังเลยดังปึ๊ดเลยนะครับเสียงเนี่ย รถเนี่ยกระจายเลยแหละ ทั้งแทรกเตอร์ทั้งรถไถไม่มีใครยอมใครครับฝั่งโน้น แต่ฝั่งนี้ผู้ใหญ่เนาะนะครับ นิ่มๆนี่ เดินแนวตรงกริปเลย จะถ่ายให้ชมจนเสร็จนะครับ ที่เสร็จเป็นขั้นเป็นตอนไปเลยนะครับ จะได้เห็นนะว่าเขาทำบ่อทำบ่อกุ้งนะครับงานฝีมือเขาทำกันยังไงเนาะ นะครับ ใครที่ชื่นชอบต้าเม็คโครก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังลอกอยู่นะครับตั้งคันดินอยู่นะครับกับ Volvo EC หนึ่งร้อยสี่สิบ บี แอล ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ